คุยแล้วครับ โอ้โหในวันของเหลาจริงๆ โอ้โห เอาเหลามึงมาชวนกูคุยดูดิรู้จักเหลามาโดนโม่งเลยนะครับ โอ้โหคันเป็น โอ้โห อะไรเนี่ย ดูนะครับปลาเยอะขนาดไหนนะครับเหลาอัดหลุดนะครับ โม่งอยู่ข้างๆโดนโม่งสักงั้น หาละ ตะลิ่งน้ำมากไปไหน ไปไหน จูงมันอยู่ไปไหน มาแล้วนะครับคันคาร์บอนโคนโอ้ย เฮียแม่งมันหลุดตรงนี้ นู่นพอโดนแล้วนะครับดูนะครับเหลาหลุดมาโมงหลุด แล้วประกาศพออีกนะครับ ดูนะครับ โอ้โหใส่โคตรไกลเดินไปนู่นเดินเดินไปเดินนู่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 นดีกว่านู่นนู่นนู่น โอ้โห แล้วสวิงมา โอ้โหครับ จะโดดก็ไม่บอกจะได้ถ่ายสวย
ชันเลยตรงเนี้ย
ลากขึ้นเนี่ยเอาหัวเชิดขึ้นอ่ะ เกลหลุดอย่างเงี้ย ถึงเลยเดินเลยเลย มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ไง gripper อ่ะเอา เอา เด็กชายอึดอาด ใส่นะครับ นี่นะครับ บ่อนี้นะครับ จะจัดเมื่อไหร่นะ
พฤษภาครับ
พฤษภาครับดูไซส์นะครับ พฤษภานะครับติดตามนพอให้ดีเลยนะครับ
ครับ